ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปครับ มีงานใหญ่ครับปัญญา ห้า ดาวอีทแฟร์ครับเมื่อวานนี้โอ้โหคึกคืนจริงๆนะครับรายการปัญญา ห้า ดาวครับจับมือกับกรูเม่อีทนะครับศูนย์รวมสตรีทฟู้ดคุณภาพในเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปนะครับจัดมหกรรมความอร่อยจากร้านดังทั่วประเทศเกือบร้อยร้านครับการันตีคุณภาพโดยรายการในตำนานนะเมื่อวานนี้ที่เดอะมอลล์บางแคนี่พี่ตุ๊กกี้ก็อยู่ในงานด้วยใช่ไหม
คือจะบอกว่าคุณสองประภาสีเนี่ยไล่ตั้งแต่สิบโมงครึ่งอ่ะตอนนี้ขึ้นแล้วบังกำลังจะขึ้นแล้ว
เออ
ปรากฏว่าคุณมีคุณหยกช่วยเหลือแล้วก็มีพี่ตุ๊กกี้มีน้องนุไปร้องเพลงน้องแบงค์ไปร้องเพลงแต่คุณปัญญานี่สิคะคุณปัญญาไปก่อนเวลาไปเขาบอกว่านักแสดงที่ดีไปก่อนเวลาอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงคุณปัญญาไปก่อนเวลาสามชั่วโมงแล้วก็เดินทุกร้านชิมทุกร้านไลฟ์สดทุกร้านขายดีปิดจ็อบไปไม่ทันก็หลายร้านเพราะว่าขายดีหมดเกลี้ยงเตรียมตัวไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
อืม ว้าว <laughs> ครับ อืม
งานนี้บอกเลยว่าชิมของอร่อยชิมยังไงก็ไม่อิ่มมันชิมไปเรื่อยๆคุณปัญญาอยู่กับทุกคนเจ็ดชั่วโมงเต็ม
โอ้โห
กับน้องหยกงานนี้บอกเลยว่าเต็มอิ่มเต็มหนำใจแล้วก็อาหารอร่อยจริงๆเรามีบางช่วงบางตอนน้องหยกพาคุณปัญญาชิมหรือคุณปัญญาพาน้องหยกทัวร์ไปดูค่ะเชิญค่ะ
ครับ เชิญครับ
การที่จะมีของอร่อยมารวมกันแบบนี้เราต้องเดินทางไปไกลนะต่างที่ต่างถิ่นอันนี้รวมหมดเลยข้าวหวานเครื่องดื่มขนม การันตีมาแล้วอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย
รีบมาเลยค่ะ งานที่จัดขึ้นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นงานฟู้ดแฟร์ที่ไม่เหมือนที่อื่นเลย ไม่เหมือนที่ไหนเลย เรียกว่าเดินทุกบูธต้องมีจ่ายมีซื้อกลับทุกบูธแน่นอน
เมื่อวานพี่ไปนะคะยอมรับจากใจว่ากดตังไป สี่พัน เหลือกลับบ้านเจ็ดสิบหกบาท
อืม
งาน <laughs> อร่อยมันต้องซื้อจริงๆยอมรับทุกคนคะวันนี้นะวันนี้สายกินนะคะอย่าลืมนะเราปักหมุดรอทุกคนอยู่แล้วกับปัญญาห้าดาวอีทแฟร์ค่ะจบครบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตั้งแต่เราเปิดมาตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบสิงหาคมนี้
อาหารอร่อยอะเนาะ อืม ครับ
M Grand Hall และ M Fashion Hall ชั้น G The Mall และโตบางแค วันนี้เต็มอิ่มกับพี่แน่นอน
พี่ตุ๊กกี้ไป
พี่ไปทำเมนูเด็ดวันนี้ต้องติดตามว่าเป็นเมนูนะเมื่อวานแย่งกันชิมสุดชีวิต
เมื่อวานได้ข่าวว่าคนนี่แห่แหนไปดูพี่ตุ๊กกี้โชว์ฝีไม้ลายมือการทำอาหารด้วย
พี่ไม่ได้ทำพี่คลุก เขาเตรียมไปแล้วพี่ก็คลุกเพราะว่า
อ๋อเขาเตรียมอยู่แล้วเราไปคุกๆเฉยๆอ่า
นิพาหมูหันเขาอร่อยอยู่แล้ววันนี้ต้องไปดูว่าเป็นเมนูอะไรสำคัญกว่านั้นคือมีมินิคอนเสิร์ตจากน้องฟอร์มแล้วก็น้องไรอันกาดบัณฑิตลูกชายแห่งชาติรวมถึงน้องๆมงลงไม้จะไปร่วมชมกับเราด้วยร่วมเดินร่วมชิมด้วยเจอพี่ตุ๊กกี้แน่นอนนะคะบอกตรงๆเลยว่าน้องสองรอแล้วพี่นะไป
ครับ อืม
cooking cooking เนี่ยบ่ายโมงตรงเจอกันค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้ไปที่งานได้เลยนะครับเดอะมอลล์บางแคไปได้เลยสนุกสนานกันนะครับ
ใช่ โอ๊ยเตือนอย่างนึงได้ปะ
อะไรฮะ
ทุกคนคะตะกร้านะเอาไปสองใบ
อ๋ออาหารมันเยอะเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องทานข้าวไปก็ได้
เยอะอืม เออไม่ต้องไปค่ะไม่ต้องไปพี่ก็ไม่ถามแต่เมื่อวาน
ไปทานที่นู่น เออโอเคไปเจอกันได้
ค่ะ